ลูก เข้ามาเข้ามาเข้ามา
สังกะสีเต็มถัง
กำลังพยายามกินน้ำอยู่ <laughs> ซื้อมาซ้ำกันสองขวด
ตัวบวมเลย
เขาก็เข้าใจว่าเป็นน้ำเด็กก็เอาเข้าไปได้มั้งใส่กระเป๋าลูกไว้
พี่แล้วทำไมไม่บอกเร็วๆหน่อยล่ะ
<laughs>
ปวดฉี่แล้วเนี่ย
รอจริงๆกะรอให้กินให้หมดสองขวดแล้วล่ะแต่ก็ สงสาร บีไปไหนลูก
เอาใส่กระเป๋าลูก เหมือนวันนั้นที่พี่ใส่โลชั่นอ่ะเอานอนลงไป ใต้นม
เอาอย่าใช้ใต้นมอ่ะ เออลูกระวัง
หาไม่ต้องร้องเลยหม่าม้าบอกลูกแล้วลูก ป๊าป๊า